วันนี้ผมและท่านคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับอาจารย์วิศิษฐ์ก็ มีความคิดตรงกันครับในเรื่องของ อยากจะพัฒนานะครับอันนี้เป็นเพียงมิติเดียวอย่างที่บอกคืออยากจะพัฒนาบุคลากร ในสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยให้มีความรู้ นะครับให้มีทักษะให้มีศักยภาพนะครับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรได้ตาม หลักคิดของสปก.ที่ว่าเรา อยากจะเป็นองค์กรที่ทันสมัย ในการจัดการปฏิรูปที่ดินเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่ง องค์กรจะพัฒนาไปโดยที่ ขาดองค์ความรู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยได้รับความกรุณาจากทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากทางท่านคณบดีก็จะ มาคุยกันว่าท่านจะมีหลักสูตรที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเศรษฐศาสตร์ประยุกต์หรือที่อดีตเป็นเศรษฐศาสตร์ทางการเกษตรนะครับแล้วก็มีหลักสูตรเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจทางการเกษตรซึ่งท่านจะมาเสริมภูมิปัญญาตรงนี้ให้กับ พี่น้อง ข้าราชการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเพื่อจะได้นำไป ถ่ายทอด นำไปพัฒนาศักยภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็เป็นที่มาของว่าวันนี้ทำไมเราสองหน่วยงานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจึงมาจับมือเพื่อทำความร่วมมือระหว่างกันในการพัฒนาพี่น้องเกษตรกรเป้าหมายสุดท้ายก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรนั่นเองครับ
ความจำเป็นของบุคลากรด้านของกรมของสปกเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องของเศรษฐศาสตร์อะไรยังไงบ้างครับผม
ครับก็อย่างที่เราทราบว่านโยบายรัฐบาล นะครับในเรื่อง ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ อันนี้เป็นปัจจัยที่ว่าสปก.เองจะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะครับจะอยู่เพราะฉะนั้นการที่สปก.หรือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะเดินตามแนวทางที่นโยบายของรัฐบาลให้ไว้เนี่ยเราต้องมีความจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพ ของ ชาวสปก.นะครับเพื่อให้รู้ รอบด้านไม่ได้แต่เรื่องของการเพาะปลูกการส่งเสริมวิธีการเพาะปลูกหรือการจัดการบริหารจัดการแหล่งน้ำแต่จะต้องรู้ระบบเศรษฐกิจระบบธุรกิจทางด้านการเกษตรให้รอบด้านเพื่อว่าเราจะได้สามารถวิเคราะห์ได้ว่าผลผลิตที่เราจะผลิตเนี่ยจะต้องควรจะผลิตด้วยปริมาณที่เหมาะสมเท่าไหร่เพื่อให้ราคาในตลาดเนี่ยมันมีความเหมาะสมแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำอย่างที่ผ่านมาคือต้องพิจิตได้ต้องทำนายได้นะครับอันนี้ก็จะได้ความรู้องค์ความรู้จากทางคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละจะมาช่วยเราในการวิเคราะห์ คือรอบด้านเลยผมอาจจะพูดแค่ไปแค่เรื่องของตลาดแต่ว่า วิชาหลักวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะดูระบบเศรษฐกิจทั้งระบบเลยให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่ง องค์ความรู้ตรงนี้ ข้าราชการสปก.ต้องการอย่างยิ่งที่จะสามารถไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็เป็นการวางแผนช่วยพี่น้องเกษตรกรในการเตรียมการ แล้วยังอาจจะมีเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามาช่วยในการคิดในการทำโปรแกรมในการทำระบบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยองค์ความรู้ของสปก.เองยังไม่เพียงพอนะครับ แต่ต้องได้รับการพึ่งพาจากทางมหาวิทยาลัยเป็นหลักเลยครับ
ทำไมเราถึงเลือกคณะเศรษฐศาสตร์มหาลัยเกษตรของมหาลัยเกษตรศาสตร์
ก็ถ้าท่าน ฟังจากที่ท่านอาจารย์ได้พูดเมื่อสักครู่นะครับ เรามีความสัมพันธ์ ยาวนาน คณะเศรษฐศาสตร์เป็นคณะเก่าแก่ 4 คณะหลักของมหาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อตั้งมายาวนานและมีความผูกพัน ท่านคณบดีรู้จักเลขาสปก.มาไม่ต่ำกว่า 5 คนนะครับทำมาตั้งแต่ท่านยังเป็นอาจารย์หนุ่มๆนะครับ ความผูกพันตรงเนี้ย แล้วก็ความตั้งใจจริงความที่ มีองค์ประกอบของวิชาความรู้ร่วมด้วยเนี่ยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเลือกคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพราะตรงนี้ผมมองว่ามันยังเป็นจุดอ่อน ของชาวสปก.ที่จะไปส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้เรียนรู้ระบบธุรกิจการเกษตรครับ ก็เลยต้องร่วมมือกัน แต่ว่าก็คงจะอาจารย์เป็นไป priority แรกๆ อาจจะมีคณะอื่นๆตามมาอีกครับตอนนี้ต้องขออาจารย์มาเป็นหลักก่อนนะครับ ผมว่าอยากจะให้ถามอาจารย์บ้าง
ขออนุญาตสอบถามอาจารย์นะครับว่า ทางคณะจะมีการพัฒนาหรือปรับปรุงหลักสูตรยังไงให้สอดคล้องกับภารกิจของบุคลากรของสปก.ครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ท่านเลขาได้นำเรียนไปแล้วว่า ก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยจริงๆมีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับคณะเศรษฐศาสตร์ก็เป็น1ใน4คณะแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่ง นอกจากคณะเศรษฐศาสตร์แล้วยังมีคณะเกษตรคณะประมงนะครับแล้วก็คณะวรรณศาสตร์นะครับซึ่งผมคิดว่าคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยทำไมถูกเลือกมาเป็น priority แรกๆในการทำความร่วมมือก็ต้องเรียนท่านอย่างนี้ครับว่า ทางมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยเราทำงานกับกระทรวงเกษตรมายาวนานมากนะครับโดยเฉพาะทางสปก.เนี่ยเราก็มีความรู้ความเข้าใจในงานของสปก.นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดเรื่องการเกษตรอย่างเดียวเนี่ยเราปลูกอย่างเดียวเน้นผลิตอย่างเดียวเนี่ยเราไปไม่รอดนะครับเราต้องพูดเรื่องของการแปรรูปการตลาดนะครับต้องมีการเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้ศาสตร์ที่เราจะบูรณาการเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ศาสตร์เฉพาะด้านการเกษตรอย่างเดียวผมเข้าใจว่าทางสปก.เองก็ทำหลายเรื่องที่เกี่ยวกับวรรณเกษตรเราก็ต้องการทางวรรณศาสตร์เข้ามานะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆด้านการเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรเองก็มีคณะเกษตรที่พร้อมจะเข้ามาบูรณาการทำงานร่วมกับทางคณะเศรษฐศาสตร์เพื่อจะพัฒนาบุคลากรให้กับทางสปก.นะครับนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่ผมเล่าอะคือเราผลิตเก่งแล้วเราสมมุติเรามีการตลาดดีแล้วเราเข้าใจเรื่องการเงินแต่จริงๆเกษตรกรไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ก็ต้องมีเรื่องของการรวมกลุ่มมีเรื่องของการตั้งเป็นวิสาหกิจถูกไหมครับมีเรื่องของการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ซึ่งเราก็มีภาควิชาสหกรณ์ซึ่งจะเข้ามาช่วยดูแลสนับสนุนวิชาการในส่วนนี้นะครับเพราะในภาพรวมๆเนี่ยผมก็คิดว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีความพร้อมนะครับทั้งทางด้านวิชาการนะครับทั้งทางด้านบุคลากรนะครับแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆที่น่าจะเข้ามา สนับสนุนส่งเสริมการทำงานร่วมกับสปก.ได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ ทำงานร่วมกับเลขาสปกมาตั้ง5รุ่นนะคะอาจารย์ค่ะอย่างนี้ค่ะนอกจากเรื่องของการถ่ายทอดนอกจากการผลิตที่เขาทำดีอยู่แล้วแล้วต่อยอดไปด้านอื่นอาจารย์มองว่าตรงไหนที่สปกยังเป็นจุดอ่อนแล้วต้องเร่งเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมทำงานร่วมกับสปก.มาจริงๆต้องมากกว่าท่านเลขา5ท่านนะจริงๆอาจจะไล่มาไม่หมดนะครับสปก.เองก็ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าต้องเรียนด้วยความสัตย์จริงว่าเรารู้ว่าการเกษตรเนี่ยมีความสำคัญนะครับการปฏิรูปที่ดินเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่พี่น้องเกษตรกรอยากเห็นก็คือจะทำยังไงให้มัน กระบวนการตรงนี้มันทำได้เร็วขึ้นนะครับนะผมคิดว่าหลายคนคงอยากเห็นในส่วนนี้นะครับรวมทั้งจะมีส่วนที่จะทำให้เกิดการรวมกลุ่มนะครับการพัฒนาเป็นวิสาหกิจเป็นธุรกิจเพื่อจะยกระดับเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับและปัจจุบันเนี่ยมันก็มีบริบทเรื่องของสังคมกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราพูดเรื่องปฏิรูปที่ดินอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าเราให้ที่ดินแต่เราไม่สนับสนุนส่วนอื่นเลยเนี่ยเกษตรกรก็จะอยู่ยากเพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องนอกจากช่วยเรื่องของ กรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินถูกไหมครับเรายังต้องพูดเรื่องของการส่งเสริมอาชีพการให้ทุนสนับสนุนซึ่งผมเข้าใจว่าทางสปก.ก็มีเรื่องของกองทุนอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการให้ทุนที่จะเข้าไปสนับสนุนแต่กระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องบูรณาการมันต้องทำงานร่วมกันมันอาศัยองค์ความรู้อย่างเดียวไม่ได้มันต้องอาศัยองค์ความรู้หลายอย่างนะครับเพราะวันนี้เราพูดเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวก็ไม่ได้เรายังพูดเรื่องสังคมด้วยต้องพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะถ้าเราไปขยายพื้นที่ใช่ไหมฮะแล้วมันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมมันก็จะเป็นประเด็นต่อไปเพราะเราจำเป็นต้องมีองค์ความรู้ที่หลากหลายต้องมีการบูรณาการหลายศาสตร์เข้ามาทำงานร่วมกันครับ
ค่ะดังนั้นในแง่ของนักวิชาการอาจารย์มองว่าถึงเวลาที่บริบทเรื่องของสปกเองจะต้องเปลี่ยนทำในทุกๆด้านเพื่อรันให้มันเข้ากับเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ภาวะการเมืองประเทศไทยที่มันเปลี่ยนด้วยความรวดเร็วไปมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับผมว่า บทบาทของสปก.เนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วสปก.มีบทบาทหน้าที่ของตัวเองชัดเจนเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันแข็งแรงมั่นคงถูกไหมฮะที่สำคัญคือยั่งยืนนะครับท่านเลขาครับเราจำเป็นจะต้องมีส่วนอื่นเข้ามาช่วยสนับสนุนครับอย่างที่ผมเล่าเราทำเรื่องที่ดินอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำเรื่องอาชีพต้องทำเรื่องการบริหารจัดการต้องทำเรื่องการรวมกลุ่มเข้าไปเสริมเพิ่มเติมเข้าไปครับครับ
เรียนถามทางท่านเลขาเพิ่มเติมนิดนึงค่ะที่ถามท่านอาจารย์ไปนักวิชาการสะท้อนหลายมุมและสิ่งที่เราเริ่มก็คือวันนี้สิ่งที่ต้องเดินต่อเพื่อเป็นมิติใหม่ของสปกเลยค่ะท่านเลขามองว่าวางไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ผมขออนุญาตใช้สโลแกนหรือมอตโต้ ของเราสั้นๆเลยก็คือตอนนี้สปก.เรารับรู้ว่า มอตโต้ของเราก็คือการสร้างสิทธิ์เสริมทุนหนุนเกษตรครับเพราะฉะนั้นการสร้างสิทธิ์ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีแนวทางในเรื่องของการเร่งรัดในการปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงสิทธิที่ดินทำกินให้ถูกต้องให้เร็วที่สุดนะครับโดยนโยบายในเรื่องของการแปลงสปก.
สปก.
4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อยกมูลค่า ที่ดินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราดำเนินการและกฎหมายที่เราเสนอที่ท่านรัฐมนตรีได้เห็นชอบท่านรองนายกเห็นชอบยกร่างเข้าไปเนี่ยท่านก็เสนอเข้าไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราได้กฎหมายฉบับใหม่เราอาจจะสามารถ จัดหาที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีสิทธิที่ถูกต้องเพิ่มขึ้น ในส่วนที่2ที่เรื่องของการเสริมทุนก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าเรามีกองทุน ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแต่ไม่เพียงเท่านั้นเรายังไปลิงก์กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับคือธกส.และผมเองก็เป็นกรรมการอยู่ในบอร์ดนะครับแล้วก็เรายังมีสหกรณ์ การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดิน
จะรูปที่ดิน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการเสริมทุนให้แก่พี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้นไม่ได้มีแต่จุดนี้แต่ว่ากฎหมายใหม่ที่รองรับเนี่ยก็อาจจะทำให้เรามีการจัดเก็บรายได้ ได้เพิ่มขึ้น นะครับจาก บางข้อจำกัดที่มีอยู่เนี่ยอาจจะมีการดัดแปลงแล้วก็ปรับปรุงให้กฎหมายนี้สามารถจัดเก็บรายได้เข้ามาช่วย นำเงิน แหล่งทุนตรงนี้มาช่วยในการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ ทั้งด้านการพัฒนาอาชีพและก็พัฒนาพื้นที่ให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วหนุนเกษตรผมไม่ต้องอธิบายมากไปกว่านี้เพราะว่าหน้าที่ ของสปก.คือปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับยังไง ภารกิจแรกของเราก็คือหนุนเกษตรก่อนนะครับส่วนอย่างอื่นถ้าจะรองลงไปเช่นเราอาจจะมีการเก็บแหล่งทุนจากส่วนอื่นๆที่เช่นอาจจะมี ที่อนุญาตไปเดิมอย่างเช่นเหมืองแร่ที่เป็นแหล่งทุนหรือว่าสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยเราก็เก็บเป็นกองทุนเข้ามาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะเปิดช่องทางความร่วมมือระหว่างประเทศกับประเทศอื่นๆที่มีลักษณะที่เป็น land reform หรือมีการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในประเทศอื่นด้วยนะครับเพื่อจะค้นหาแหล่งทุนเพิ่ม อย่างเช่นตอนนี้จะมีองค์กร เขาเรียกกองทุนระหว่างประเทศหรือ EFAC เข้ามาตั้ง ในประเทศไทยให้ครบ3สาขาเนี่ยเราก็จะลองไปหาทางลองดีลกับเขาดูว่าจะสามารถที่จะหาแหล่งทุนตรงนี้มาช่วยพี่น้องเกษตรกรเพราะนั้น สร้างสิทธิ์เสริมทุนหนุนเกษตรเนี่ยคือมอตโต้ในใจของข้าราชการสปก.ทุกคนครับ
ท่านเลขากฎหมายฉบับใหม่น่าจะได้รันแล้วก็มีผลบังคับใช้เมื่อไหร่แล้วก็อีกนิดนึงด้วยค่ะถ้ารันแล้วเนี่ยที่ท่านบอกว่ารายได้เกษตรหรือพื้นที่ที่เราเพิ่มเราตั้งเป้าไว้กี่เปอร์เซ็นต์จำนวนประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
กฎหมายเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้เลยว่ามันอยู่ในกรอบของทางสภานะครับซึ่งท่านเลขาสปก.คงจะตอบชัดเจนไม่ได้และยิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่พี่น้องสปก.เราเนี่ยเราเดินหน้าไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ ส่วนที่ดินนะครับพื้นที่ตอนนี้เนี่ย ถ้าตามตัวเลข ตอนนี้เรา สามารถปรับไอตัวสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้แล้วประมาณ 9.41 ล้านไร่นะครับแล้วก็จะพยายามทำให้ได้ให้เต็มประสิทธิภาพจากเป้าหมายที่ผมเคยแจ้งสื่อมวลชนไว้ว่ามันมีข้อจำกัดที่เราเคยประกาศ 22 ล้านไร่เนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายประการก็อยู่ที่เป้า 17 ล้านไร่ที่พยายามจะทำให้ได้นะครับตอนนี้เราก็จะใกล้ตัวเลข 10 ล้านแล้วก็เชื่อว่าเราจะเดินหน้าตรงนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่ตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ต้องเรียนถามท่านเลขาแบบนี้ตรงๆ เพราะว่าก็จะมีอีกสื่ออีกหลายสื่อเนาะที่มองว่าเอ๊ะเราทำงานช้าไปหรือเปล่า หรืออยากให้ตรงนี้ได้เป็นเวทีได้ชี้แจงด้วยค่ะ
ครับก็ต้องกลับเรียนว่าทางสปก.ก็ ทำ ข้าราชการสปก.ทุกคนครับทำงานอย่างเต็มที่ถ้าท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมในภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เช่นนครราชสีมาอุบลราชธานีหรือว่าบุรีรัมย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเห็นว่าข้าราชการสปก.เนี่ยทำงานตั้งแต่ดีไม่ดีตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับจนถึง 2 ทุ่มเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเงินตอบแทนแต่ทำงานด้วยใจจริงๆนะครับผมก็อยากจะฝาก สื่อมวลชนว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่มีใครที่เราเกียร์ว่างครับเราทำงานกันเต็มที่แต่ว่าด้วยทั้งองค์ประกอบทางกฎหมายทั้งเรื่องของจำนวนบุคลากรที่เรามีจำกัดเนี่ยเราต้องใช้เวลากับมันอย่างมากครับปีที่แล้วเรามีเป้าหมายเพียงประมาณ 3.5 ล้านไร่แต่ปี 69 ที่ผ่านมาเนี่ย 10.5 ล้านไร่นะครับนั้นเป้าเต็มๆ2ปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 14เนี่ยเราก็พยายามจะเดินไปให้ถึงนะครับและปีนี้อีกประมาณ 200,000 แปลง ก็อีกสัก2 ล้านก็จะพยายามเดินให้ถึงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อพี่น้องเกษตรกรที่รออยู่นะครับก็ เราทำงานให้เต็มที่ครับครับขอบคุณครับ
สุดท้ายนิดนึงค่ะท่านเลขาค่ะจากนี้ไปเท่ากับการที่เราลงนามกับทางมหาวิทยาลัยในคณะอื่นๆนะคะเท่ากับตัวเกษตรกรในพื้นที่สปก.ก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ในทุกคณะในทุกองคาพยพด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับที่น้องอัดพูดคือถูกต้องเลยเพราะว่าการที่เรา เหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะทำให้เจ้าหน้าที่สปก.เป็นครูไม่ได้เป็นแค่ครูทางเกษตรแต่เป็นครูทางเศรษฐกิจทางเศรษฐศาสตร์ด้วยเพราะนั้นอะไรที่เป็น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรในทั้งแปรรูปการพัฒนาคุณภาพ การพัฒนามาตรฐานสินค้าที่สปก.จะผลิตในพื้นที่สปก.เนี่ยจะต้องร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรในการช่วยร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้น มีคุณภาพของสินค้าที่ผลิตได้ดีขึ้น ถูกต้องถูกใจต่อพี่น้องประชาชนที่จะบริโภครวมถึงการส่งออกในอนาคตด้วยครับ